Dance, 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 dance.
นนกุลค่ะได้ทำคลิปวิดีโอสุดท้ายให้กับแอฟทักษอรนะคะหลังจากที่มีการสูญเสียคุณพ่อค่ะเรียกได้ว่าเรื่องนี้ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะสำหรับพิธีฌาปนกิจคุณพ่ออนุสรณ์ค่ะหรือว่าคุณพ่อของนางเอกสาวแอฟทักษอรนะคะบรรยากาศภายในงานฌาปนกิจค่ะวันที่7ตุลาคม2566ที่ผ่านมาที่วัดธาตุทองนะคะแน่นอนว่าเต็มไปด้วยความโศกเศร้าค่ะในงานก็มีญาติผู้ใหญ่พี่น้องในวงการบันเทิงมาร่วมส่งคุณพ่ออนุสรณ์นะคะกลับสู่สวงสวรรค์อย่างมากมายเลยค่ะซึ่งทางด้านของหนุ่มนนกุลนะคะก็ได้มีการออกมาทำคลิปวิดีโอสุดท้ายให้กับแอฟทักษอรหลังจากที่เธอมีการสูญเสียคุณพ่อค่ะโดยช่วงหนึ่งในคลิปวิดีโอของนนกุลนะคะที่มีการได้เผยแพร่ออกมาเนี่ยก็คือใส่ช่วงประทับใจที่คุณพ่ออนุสรณ์เนี่ยมาร่วมงานแต่งงานของลูกสาวก็คือเป็นงานแต่งงานของแอฟทักษอรแล้วก็สงกรานต์เตชะณรงค์ด้วยค่ะทางด้านของสาวแอฟเองนะคะมีการออกมาโพสต์ข้อความเหมือนกันค่ะระบุว่าการได้เกิดมาเป็นลูกพ่อคือสิ่งที่แอฟภูมิใจการได้เป็นที่รู้จักในฐานะแอฟลูกคุณพ่ออนุสรณ์สถาปนิกสุดเท่ผู้เป็นที่รักของลูกค้ามากมายแอฟลูกอาจารย์อนุสรณ์อาจารย์ที่เคารพของลูกศิษย์และสุดท้ายในฐานะแอฟลูกพ่อสอนคุณพ่อที่รักและใจดีกับลูกที่สุดเราสนิทกันมากมากที่สุดเท่าที่ลูกสาวจะสนิทกับคุณพ่อได้พ่อเป็นที่พึ่งทางกายและใจให้ลูกเสมอพ่อเป็นคนเดียวในโลกที่แอฟอุ่นใจได้ว่าติดต่อได้ตลอดเวลาเพราะสำหรับพ่อลูกสำคัญกว่าสิ่งใดเสมอแอฟจะจดจำทุกคำสอนทุกหนังสือที่พ่อให้อ่านโดยเฉพาะหนังสือปรัชญาที่พ่อชอบตอนเด็กๆเนี่ยพ่อจะอ่านให้แอฟฟังแต่พอโตขึ้นแอฟกลับได้อ่านให้พ่อฟังตอนที่พ่อป่วยแต่พ่อยังยิ้มทุกครั้งที่ลูกได้อ่านให้ฟังอย่างตั้งใจหนังสือ3เล่มโปรดที่พ่อเคี่ยวเข็ญให้ลูกได้อ่านตั้งแต่เล็กจนโตก็คือโจนาธานลิฟวิงสตันนางนวลโลกของโซฟีและสุดท้ายก็คือเจ้าชายน้อย The Little Prince ซึ่งแน่นอนว่าแอฟขอยกประโยคหนึ่งที่เรารักนั่นก็คือเราจะมองเห็นแจ่มชัดด้วยหัวใจสิ่งสำคัญนั้นไม่อาจเห็นได้ด้วยตาแอฟจะไม่ลืมความรักความผูกพันกอดหอมและช่วงเวลาแห่งความสุขของเราแอฟขอกราบพ่อด้วยหัวใจพ่อจะอยู่ในใจของลูกตลอดไปเครดิตวิดีโอคลิปแล้วก็มีการแท็กนนกุลนะคะแน่นอนค่ะว่าใครได้มีการชมคลิปดังกล่าวเนี่ยก็ซึ้งไปตามๆกันค่ะถึงความรักที่ระหว่างคุณพ่อแล้วก็คุณลูกให้มีให้แก่กันนะคะแน่นอนค่ะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เสียใจอย่างไรก็ตามค่ะทางทีมข่าว TNews เองต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณแอฟด้วยค่ะ